ทุกคนตรงนี้เป็นฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าสำนักงานเขตยานนาวานะคะ ตรงเกาะกลางถนนเขาจะทำเป็นสวนหย่อม ไม่เล็กไม่ใหญ่ ซึ่งเพิ่งจะได้รับการปรับปรุงให้สวยงาม วันนี้เราจะไปเดินเล่น ตรงสวนหย่อมนี้ กันนะคะ ตรงกลางนี้มีเรือ ลำยาวเชียวเขาเอา มาวางไว้เพื่อเป็นแลนด์มาร์ค เพราะยานนาวาก็แปลว่า ยานพาหนะสำหรับแล่นไปตามน้ำ นี่คือที่มาของคำว่ายานนาวา ตรงนี้จะอยู่เยื้องๆกับโรงเบียร์ เยอรมันตะวันแดงนะคะ ก็ พอได้ออกกำลังกายนะคะสวนไม่ใหญ่มาก ตอนนี้สะอาดสะอ้านดี หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปนานๆนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้ว ตั้งใจว่าจะกลับบ้าน ปรากฏว่า มีชายหุ่นเสียพยายามเดินตามมาส่ง
ไป ไป ไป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 กันไปกัน
แต่ ไปได้ไม่ไกลค่ะ
เอาไม่ไปแล้วเหรอ ปะ เดินไม่ไหวแล้วเหรอ?